สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันผกามาศชัยวิสุทธิกุลในสารคดีสลากสรรสร้างเพื่อสังคมเช่นเคยค่ะ อีกหนึ่งโครงการในการออกสลากการกุศลตามมติคณะรัฐมนตรี คือสลากการกุศลโครงการก่อสร้างอาคารกิติยาคาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตค่ะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติการออกสลากการกุศลให้แก่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อก่อสร้างอาคารกิติยาคารแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเพื่อสร้างเมืองอัจฉริยะให้เกิดขึ้นจริงในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีโดยใช้ศักยภาพที่มีอยู่ของมหาวิทยาลัยค่ะ
เราได้รับอาคารหลังเนี้ยมาจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนะคะนั่นก็เป็นอาคารที่ทิ้งว่างไว้ เราจึงมาดูแนวคิดความต้องการใช้สอยของมหาวิทยาลัย ในฐานะที่เป็นหอประชุมใหญ่หอประชุมเล็กนั้นเนี่ยปรากฏว่ามันตอบโจทย์ได้พอดี เราก็ได้รับความกรุณาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดสรรเงินมาให้ถึง 400 ล้านนะคะ
400 ล้านบาทเนี่ยก็แบ่งเป็นค่าก่อสร้างนะครับ385 ล้านบาท แล้วค่าควบคุมงานนะครับอีก 15 ล้านบาทเป็น 400 ล้านบาท ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้นะครับจะกลายเป็นคอมเพล็กซ์ ที่รองรับกิจกรรมได้ทุกรูปแบบครับจะเป็นศิลปะวัฒนธรรม จะเป็นการบรรยายประชุมสัมมนาทุกอย่าง ทำได้หมดนะครับ เพราะเรามีศูนย์ประชุมรองรับไว้แล้วนะครับ เรามีกิตยาคารขนาด300ที่นั่งนะครับ เรามี concert hall นะครับอยู่ที่นี่ ที่อาคารป๋วย100 ปี เรียกว่ากิจกรรมจัดได้ทุกรูปแบบ แล้วธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตตอนนี้พร้อมครับ ในการให้บริการประชาชน นะครับ กิจกรรมในกรุงเทพที่รถแน่นและรถติดนะครับ ก็จะกระจายตัวไปที่นี่ ส่วนกิจกรรม นะครับ ซึ่งอยู่ตอนเหนือกรุงเทพและภาคกลางตอนบน ซึ่งมักจะไปจัดในกรุงเทพ ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป ก็มาจัดที่นี่ได้
อาคารหลังนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งนักศึกษา ต่ออาจารย์ ต่อประชาชนในละแวกนี้นะคะ ที่จะมาใช้อาคารได้ นั้นในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมสนับสนุนให้กับองค์กรต่างๆเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมค่ะยังมีอีกหลายโครงการค่ะที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมสนับสนุนผ่านการออกสลากการกุศลซึ่งทางอมรินทร์ทีวีจะได้นำเสนอในโอกาสต่อไปค่ะ